มาแล้วครับฟลุกน้อยมาแล้วต้องทำให้เด่นขึ้นกว่าเดิมครับโดนแข้งซ้ายของเพชรดำไปก่อนเลย
แม่เตะแล้วตั้งกำแพงเอาไว้ครับทางด้านของเพชรดำไก่ย่าง5ดาว ได้รับการหนุนจากดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์เลยครับ โอ้ยหมัดซ้ายอ้าวโดนแข้งเหมือนกันครับเพชรดำโอ้โหเอาครับซ้ายหน้าของฟลุกน้อยหวดเข้าไป เต็มกกหูเลยครับ
ยังวิ่งอยู่หรือเปล่าเนี่ยโอ้ยอ้าว มาแล้วครับเริ่มที่จะเห็นน้ำเห็นเนื้อมากขึ้นกว่าเดิมแล้วครับการออกแข้งของฟลุกน้อย
เดินใกล้ๆแล้วครับฟลุกน้อยไม่ถอยแล้วบี้รุ่นพี่แล้ว ชวนรุ่นพี่ออกแรงแล้วครับเบียดเข้าไป แม่ตีไม่ชัดอาจารย์ธวัฒน์งัดออกมาครับ
ลุยแล้วครับลุยแล้วฟลุกน้อยหมาเรียกว่าฝ่าดงแข้งไปก่อนเลยครับ เจอแข้งซ้ายของเพชรดำสาดไปแล้ว โอ้โหเพชรดำก็อย่าถอยเยอะนะครับจังหวะทำได้นี่ต้องทำเลยครับเอามา
เตะซ้ายทิ่มซ้ายแทงซ้ายแล้วดันออกไปครับเพชรดำฟลุกน้อยพุ่งเข้าหาอีกครับ เขย่าแล้วตีได้ไหม เขย่าแม่เน็บเน็บ เอาครับยังดิ้นได้อยู่คุณเดชะแม่ โอ้โหนี่ FC ของเพชรดำครับ FC ของเพชรดำหรือว่าหวานใจก็ไม่รู้คุณเดชา ใส่แมสสวมแมสจำไม่ได้ครับ
มา น่านะครับ มาลุ้นอยู่ที่หลังมุมแดงครับตอนนี้เอา ลุยเข้าหาแล้วครับลุยเข้าหาแล้วครับฟลุกน้อยกดลงมาพยายามที่จะเน้นในมากขึ้นกว่าเดิมอ้าวต้องตั้งกำแพงกันให้ได้ เพชรดำ
ตีไม่ได้โหนตีไม่เข้านะครับ
มาแล้วครับเข้ามาเกาะในอีกแล้วครับ ของชอบของครอบครัวครับมาแล้วฟลุกน้อย นะครับ
แม่ไม่ใช่ไข่ต้มกับปลากระป๋องนะครับ เข่าครับเข่าครับอ้าวฟัดไปฟัดไป เทกระจาดรุ่นพี่ตะแคงข้างจนได้นะครับ
ลูกนี้นี่ทำได้สวยครับ กำลังจะตีนี่เรียกว่าเทเลยครับเอามาแล้วบัดมาอีกแล้วครับโอ้โห
ครับทีต่อทีแล้วทีต่อทีแล้วโอ้ยโอ้โห เตะเฉียวหน้า เกือบเป็นพระเอกฮ่องกงแล้วคุณเดชา
ยังไง
เฉียวหน้าสิ
อ้า ว
ไม่ใช่เฉียวหัวครับเอา
อ้าว
ตั้งแล้วเตะแล้วพับไว้เพชรดำชนแล้วครับฟุกน้อยฟุกน้อย
เอาละครับ เอา
ชนแล้ว เอาร่างกายเอาความหนุ่มชนครับมาครับหมด
ลุยแล้วครับ มาปล่อยตัวออกมานี่เน้นวงในเลยครับเพชรดำเกาะตีเลยครับเอาชวนทะเลาะอ้าววงในมีศอกด้วยครับฟลุกน้อย
อยู่ไม่ได้แล้วครับก้องพิภพเพชรยินดีครับ มาแล้วครับเทรนเนอร์ชื่อดังนักมวยชื่อดังครับก้องพิภพเพชรยินดีมาแล้ว ครับ ยกนี้โอ้ โห โดนหมัดซ้ายหล่นเลยครับฟลุ๊กน้อย อย่าเพิ่งมาไปมุมกลางก่อนเดี๋ยวกรรมการหยุดนับ โอ้โหดูครับโดนหมัดหล่นครับฟลุ๊กน้อยเอาแล้วครับ ฟื้นหรือเปล่าฟื้นหรือเปล่าคุณเดชา
นั่นนะสิอันนี้น่าสนใจครับตอนนี้ยังไงก็ต้องเรียกสติกลับมาให้ได้ครับสำหรับฟลุ๊กน้อย โอ้โหกอดรัดไว้ก่อนครับ
อะไรก็เป็นไปได้หมดครับคุณเดชา
เอาละครับ
โอ้โหเครื่องบินยังชนกับรถไฟฟ้าใต้ดินเลยครับ
<laughs> อย่างนั้นเลยนะ
มันเป็นไปได้หมดไง
เอา โอ้โหครับเอาดูถึงตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับว่าเพชรดำได้นับ8นะครับในช่วงยกที่4โอ้โหรูปเกม
ครับ ฟลุ๊กน้อยก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับตามตำรามวยไทยนะครับ โอ้โหเพลินไปนิดหนึ่งครับ
มาแล้วครับฟลุ๊กน้อยมาแล้วครับท่านผู้ชมครับรอช้าไม่ได้แล้วครับ
จะหวดก้านคอรุ่นพี่เลยครับ กะเอาน็อกคืนเหมือนกันครับวิ่งเข้าใส่แล้วครับฟลุ๊กน้อย โอ้โหดูสิครับทำท่าจะดีอยู่แล้วนะครับยกที่ผ่านมา
โอ้โห
พลาดนิดเดียวเจอกำปั้นเข้าไปครับหล่นทั้งยืนครับ แม่ ตานี้ก็แมวจับหนูแมวไล่จับหนูแล้วครับคุณเดชา
นั่นแหละครับ
วิ่งเข้าใส่แล้วครับ
นะฮะอย่ารับอย่างเดียวไม่ได้นะฮะสำหรับทางด้านของเพชรดำ รับมากไปก็ไม่ดีครับคู่ต่อสู้ได้ใจ
แม่เลือดอะไรใครมาครับมีเลือดแถมมาแล้วนะครับไม่รู้เลือดใครนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเลือดของใครนะครับ
อ้าว ครับ
โอ้ยเจอศอกขวากันเข้าไปโดนแล้วเพชรดำเอาละครับนี่ครับตัวเองเป็นมวยเปิดเกมไปตั้งรับนี่พลาดได้เหมือนกันนะครับ ฟลุ๊กน้อยนี่ไม่มียอมอยู่แล้วครับเด็กคนนี้
เอาละครับ
วิ่งเข้าใส่แล้วเอาไม่เตะไม่ได้ครับเพชรดำ ครับฟลุ๊กน้อยมีพลังเท่าไหร่แกอัดหมดแล้วครับคุณเดชา
โอ้โหครับ เอาละครับสถานการณ์ตอนนี้นี่พลิกไปพลิกมาครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมี น่าจะมีแผลแตกเกิดขึ้นมาด้วยครับสำหรับเพชรดำ
นั่นแหละครับไม่รู้เลือดบริเวณตรงไหนแล้วมองยังเห็นว่าลื่นอีกแล้วครับ ว่าจะเล่นของสูงครับ โอ้แต่อาจจะไม่เยอะนะครับ
อ้าว ครับยก5ยกสุดท้ายครับอีก3นาทีครับท่านผู้ชมครับ ใครที่เป็น FC ของทางฟลุ๊กน้อย ให้กำลังใจกันเยอะๆหน่อยครับเอามา ลุยแหลกแล้วครับฟลุ๊กน้อยลุยแหลกแล้วครับยกนี้ไม่ต้องคิดมากลุยอย่างเดียวเลย
แม่กระโจนเข้าใส่แล้วครับกระโดดกระทืบเท้าตัวเองกระตุ้นตัวเองครับฟลุ๊กน้อย
เอา เพชรดำอย่าถอยเยอะครับอย่าถอยเยอะเตือนไว้ก่อนเลยเอาต้องระวังด้วย มาตั้งกำแพงหน้ากันเอาไว้ครับเพชรดำ กันไม่ให้ฟลุกน้อยเข้ามาใกล้ ประกาศวัดแยกออกมา มาลุยเข้ามาครับฟลุกน้อยลุยเข้ามาทำได้ไหมเอาต้องพยายามครับเอา น่าจะตีนี่ครับ ไม่ต่อเนื่องครับ
สังเวียนนี้ไม่มี MOU นะคุณเดชา
ไม่มี
ไม่มีแตะนวมแล้วบอกพอแล้วพอแล้วไม่มีนะครับ เดินเข้าหาตลอดนะครับนี่ครับ
โอ้โหครับอ้าว ชกในเกมตั้งรับก็ต้องระวังให้ดีครับสำหรับทางด้านของเพชรดำ อย่ารับเยอะจนเกินไปครับเพราะว่าเดี๋ยวฟลุกน้อยจะได้ใจ โอ้เข้ามานี่ ก็รัดฟัดถึงใจเลยครับ
ก็ใส่เต็มถังแล้วครับทางด้านของฟลุกน้อย นี่ครับถอยแล้วเตะนะครับทางด้านของเพชรดำครับยกกาดสูงๆแล้วนะครับ ไม่ประมาทน้องแล้วไม่ประเมินคู่ต่อสู้ต่ำครับ มีบุญเก่าได้นับมาครับยกที่ผ่านมาเหลือเชื่อจริงๆครับ
ครับ อุ้ยต้องระวังครับบางทีนี่มาแบบเหนือความคาดหมายก็มีเหมือนกันครับลูกลักษณะแบบนี้
ลูกผสมแล้วนะครับเมื่อสักครู่ หมุนฟาดกังหันนรกแล้ว
เราจะเห็นนักมวยต่างชาติใช้กันบ่อยครับลูกลักษณะแบบนี้ เนี่ย อ้าว โค้งสุดท้ายแล้วครับโค้งสุดท้ายแล้วแม่ก็ถือว่าฟาดฟันกันมาโดยตลอดนะครับ ก็ต้องเห็นใจกันหน่อย
ก็ใส่เต็มจัดหนักแล้วครับ อย่างนี้ชื่นใจครับคุณเดชาครับเอาแล้วครับหมดยกครับ นี่ครับสวมกอดกันแล้วครับขอโทษขอโพยครับเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันครับ
47 เพชรดำไก่ย่าง5ดาว